วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับคำว่า neutralgame นั้นคืออะไร Neutral ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าเป็นกลางหรือไม่เข้าข้างใดนะครับ แต่พออยู่ในเกม Fighting จะนำไปสู่ ไม่มีผู้เล่นคนใดถูกโจมตีหรือบล็อกนั่นเอง ผมขอยกตัวอย่างที่พอเข้าใจง่าย ซึ่งตัวอย่างนั่นก็คือซันซึคุมิ เพื่อเราได้ตัดสินใจง่ายขึ้น ซันซึคุมิเปรียบเสมือนเกมเป่ายิงฉุบ หรือค้อนกระดาษกรรไกร ซึ่งก็คือค้อนนั้นแพ้กระดาษ กระดาษแพ้กรรไกร และกรรไกรแพ้ค้อน ซึ่งจะนำไปสู่คำว่า neutral หรือความเป็นกลางนั่นเอง งั้นผมขอยกตัวอย่างเข้าไปในเกมนะครับ Spacing ก็คือการใช้ช่องว่าง เพื่อให้คู่ต่อสู้เข้ามาถึงตัวเราได้ยากขึ้น หรือล่อให้เขาเข้ามาหาเราแทน แล้วต่อมาจะนำไปสู่ Whiff Punish Whiff Punish จะคล้ายๆ Spacing นิดหน่อยก็คือถ้า Spacing ออกท่ามาก่อน แล้วกลายเป็นว่าเขานั่นเองที่ทำให้เกิดช่องว่าง ตรงนั้นเราก็จะได้ Space มาแทนนะครับ หรือจะให้เห็นภาพอีกอย่างนึงก็คือการใช้ Movement ของเรานะครับ ล่อให้คู่ต่อสู้ออกท่ามาก่อน ต่อมาก็คือ Rush Down Rush Down ก็คือการเข้าหาคู่ต่อสู้เพื่อไม่ให้อีกฝั่งมีช่องว่างหรือเกิดการ Whiff Punish เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เขาทำอะไรได้ยากขึ้นนะครับ ต่อมาจะให้ดูการเปรียบเทียบระหว่าง สาม ตัวอย่างนี้นะครับ ว่ามันแพ้ทางกันแบบไหนสรุปแล้วนะครับ Neutral Game ที่กล่าวมาข้างต้น คือการตัดสินใจ สาม อย่างให้เราได้ตัดสินใจนะครับ ถ้ามี สาม อย่างนี้รวมเข้าด้วยกันนะรับรองว่าจะเล่นเกมได้อย่างคล่องขึ้นแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดปุ่มซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ